สีขาวปูสี่เบี้ยขึ้นไป สีแดงเดินขุน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินตัวริม สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวกินตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้ม้า สีขาวจึงเดินโคนผูก สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินคืน สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี สีขาวถอยม้า สีแดงกินหงายรุก สีขาวถอยโคนกิน สีแดงเสริมม้าอีกตัว สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดง ลุก สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงกินแลกม้า สีขาวใช้โคน สีแดงใช้ม้าอีกครั้ง สีแดงครับใช้เรือ กินม้า สีขาว กินเรือ สีแดง ใช้ม้า กินลูก สีขาวถอยหลบ สีแดงเดินม้ากลับ สีแดงตีลุก สีขาวชิดม้า สีแดงผูกด้วยโคน สีขาวยึดคลอง สีแดง ขยับม้าจับเรือ เรือขาวเดินหลบ สีแดง ลุก สีขาว หลบ คราวนี้สีขาวตีลุกบ้าง สีแดงถอย สีขาว กินเบี้ย สีแดงตีลุก สีแดงจับเรือ สีขาวเดินโคน สีแดง กินเรือ สีขาว กินเบี้ย สีแดงครับเดินเม็ดเข้ามา สีขาวใช้เบี้ยกินกลับไป สีแดงใช้โคนถอยมากิน สีขาว ไม่กินจับม้า สีขาวใช้โคนตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวหงาย สีแดงขยับโคนถอยลงไป สีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวขยับขุน สีแดงลุก สีขาวถอย สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงตีรุกคาดโคน สีขาวขยับ สีแดงกินโคนจับเรือ สีขาวจึงเดินเรือไปกินเบี้ย สีแดงเอาเรือมากันไว้ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงทิ่มรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงเดินม้า สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินม้าอีกครั้ง สีแดงโดนสีขาวเอาเบี้ยหงายไล่ สีขาวปิดเกม รุกจน